ชีวิตที่มีความสุข
ตุ้ย
คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมี
อ่า พาไป
ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร
อ่าโรงเรียนเนาะไปแจกขนม
ชีวิตที่
มื้อนี้
ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจ
พักการ เฒ่าแก่ยางพารา
และชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ส่วนใครจะคิดยังไง
เฒ่าแก่ยางพาราเลยนี่
ก็ช่างเขา
ທຸກເພິ່ນບໍ່ວ່າເຮົາດີ ມີເພິ່ນຈຶ່ງວ່າພີ່ນ້ອງ ລຸງປ້າຈຶ່ງວ່າຫຼານ ອັນວ່າເງິນຄຳແກ້ວຫາຍາກນານພົບ ບາງເທື່ອມີໃນມືກໍເປົ່າແປນປານລ້າງ ໃຫ້ໝັ່ນເຮັດໝັ່ນສ້າງ ຢ່າຄອຍບຸນວາສະໜາ
อ่าถือว่ามื้อนี้ก็ได้เอ่อมาเยี่ยมยามลูกๆหลานๆนักเรียนเอ่อบ้านดอนลับโรงเรียนบ้านดอนลับปหยังนี่ฮะฮะปห้าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เอาขนมอ่าขนมสมทบกันกับอ่าพระอาจารย์ภูมินทร์เนาะอ่านั่งดีๆนั่งดีๆไว้เออนั่งดีๆพากันนั่งดีๆบ่ได้กินได้ขนมผู้ใดบ่นั่งดีๆนี่บ่เอาขนมให้ได้เอานั่งนั่งเออเขียนผู้เขียนหนังสือก็เขียนเนาะมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดียามดีเนาะก็ได้สละโอกาสเออมาแจกขนมให้น้องๆนักเรียนก็พร้อมทางพระอาจารย์ภูมินทร์เนาะหรือว่าสมทบกันอ่าทางพระอาจารย์ภูมินทร์เนาะอ่านี่ก็น้องๆนักเรียนเออเป็นจะได้กินมีแซ่บอยู่วะมาม่าแซ่บบ่เยี่ยมดูเยี่ยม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 เอาเยี่ยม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 
คนเราที่ได้พบเจอกัน ก็เพราะเคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา คนเราถ้าไม่เคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา แม้แต่ข้าว เพียงแค่ช้อนเดียวก็ไม่เคยหยิบยื่นให้กัน แม้จะเดินชนไหล่กัน ก็ไม่รู้จักกัน แต่คนเราที่เคยสร้างวาสนาบารมีร่วมกันมา เพียงแค่เจอกันบนหน้าจอมือถือ ก็รู้สึกรัก รู้สึกห่วงใย ปรารถนาดี อยากให้สิ่งที่ดีๆต่อกัน นั่นก็เป็นเพราะว่า คนเราเคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมา เคยทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมา ชาตินี้เพียงแค่ได้ยินชื่อ เพียงแค่ได้เห็นบนหน้าจอมือถือ ก็เกิดความรัก ความห่วงใย ความเอื้ออาทร อยากแบ่งปันสิ่งดีงาม ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเราเกิดมาในโลกใบนี้ อย่าสร้างวิบากกรรมไม่ดีกับใคร ให้ทำแต่กรรมดีต่อกันนะคะ เพราะเรายังต้องไป
เฮามาอาศัยโลกชั่วผู้ชั่วยามบ่แม่นบ่อนอยู่อันถาวร โลกเป็นหม่องมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาพัก คันคนมีปัญญาก็สิรู้จักสร้างน้ำทำบุญ เก็บเกี่ยวสัมภาระธรรม เก็บกรรมบุญกุศล เพื่อนำพาดวงจิตดวงใจเจ้าของ ให้มันไปดีกว่าเก่า ให้มันไปดีไปงาม เพราะว่าถ้าตราบใดเฮายังบ่ทันถึงมรรคผลนิพพาน การเวียนว่ายตายเกิดมีแน่นอน โยมจงมั่นใจเด้ บาปมีจริง บุญมีจริง ชาติหน้าชาติก่อนมีจริง นรกก็มีจริง สวรรค์มีจริง เฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริง เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วจริง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจังสี่ก็จังสิพยายาม บ่ให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ พยายามสิเอากำไร ให้มันเป็นชีวิตที่มีกำไร
กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะ ถึงแม้มันจะน้อยนิด แต่ก็สามารถทำให้คนอื่นเขายิ้มได้ บางคนนะ เขาหมดหนทางนะ มองอะไรก็ไม่เห็นทางแล้ว มันมืดมนไปหมด